ผมก็จะมาชกต่อยกับเพื่อนเมื่อวานนี้ เดี๋ยวขอเวลาไปแป๊บหนึ่ง แล้วก่อนนะ เฮ้ยซูเปอร์บอย ไป ครั้งนี้ผมจะเอาจริงแล้วนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บ
ไป
แป๊บแป๊บ
ไปก่อน
เว้ย
ด่าก็ไปละใครใครใครใหญ่เปล่าคนรู้กู
เว้ย เจ็บ เฮ้ยเจ็บ
ดาวดาวจริงเขาจะบอกพวกเราต่อยกันจริงๆ
เฮ้ย
ห้ามเจ็บคุณผู้ชาย หยุดด้วย
เฮ้ยนี่มันจุกของ
มามาเล่นต่อเล่นต่อ มาต่อยต่อนะกล้องนี้ นายมา ตึงเลยตึงเลย ทุกคนครับ ผมตัวมันยังไม่ได้เลยฮะทำไมกัน ว้า วันนี้มันเกิดจากแรงระเบิดนะ แล้วเราจะมาต่อกันต่อ
เอ้ยเจ็บ ทำไมเล่นมาโดนนะ
ต้มหนึ่งครับขอพามันไปโรงพยาบาลแบบเป็นไรไหมเนี่ย ดีใช่ไหมวะ โอ้ย ไม่ตื่นเลยนะมึง คุณหมอครับมันเป็นยังไงไหมครับเลยนะคะ คุณไข้ไม่เป็นไรค่ะ ดีแน่ใช่ไหมครับ โอเคครับเราจะไปดู ไม่รู้ครับมันนอนหลับอยู่ตอนนี้ครับ อ๋อ ทางเราคือแบบเขาคนไข้เขานอนหลับอะครับ นึกว่าสิ้นลมหายใจซะแล้วแหละอุ้ย วุ่นวายจริงๆคือสภาพของเพื่อนคุณหมอครับเพื่อนผมไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหมครับ ดูมันถามครับ มันไม่เป็นอะไรจริงๆมันมันมันไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหมครับดูครับ คุณหมอครับ เพื่อนมันเป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่เป็นแล้วตะกี้ได้กูเห็นใครตะกี้เนี่ย
ฮะ
ใครไม่รู้อ่ะ นี้ ไม่ใช่ เพื่อนคุณเอ้าแล้วคุณกับใครอยู่ อันนั้นคือ